ไอแปลงเนี้ยคุณดูภาพมุมสูงที่อยู่ข้างบนเลย สวยไหมถนนสองด้านเลยนะไฟฟ้าประปามีแถวนี้ก็ขายกันไร่ละ 350,000 ขึ้นนะเจ้าของขายแปลงเนี้ยไร่ละ 290,000 เองครับแล้วข้างในอ่ะดูภาพมุมสูงอีกทีหนึ่ง มีแต่เพื่อนบ้านน่ะ แล้วถนนนี่คือยาวตกถ้าสองฟากรวมกันนี่คือเกือบ400 เมตรเกือบครึ่งโลนะ ข้างในน่ะเห็นปะโน่นน่ะ ที่อยู่ในโดรนน่ะก็คือหมู่บ้านที่มันอยู่ด้านหลังแปลงอีกเพียบเลย นะไฟฟ้ายาวไปเลย300 เมตรฝั่งนี้ติดถนนลาดยางอีก เนี่ยถนนลาดยางเส้นนี้ใหญ่ๆเส้นนี้80 เมตร ใครอยากจะจัดสรรที่ดินทำบ้านสวนมาเลยครับผมเจ้าของเขาไปแล้วนอน โฉนดคู่แดงอยู่สระกระโจมดอนเจดีย์สุพรรณบุรีห่างจากตลาดโรงเกลือแค่ประมาณสัก4 กิโลเมตรโรงเกลือสระกระโจมอ่ะปตท.โรงเกลือสระกระโจม4 กิโลเมตรเท่านั้นเองโคตรสวยทำเลโคตรดีเพื่อนบ้านพร้อมไฟฟ้าประปาครบครับผม